สวัสดีอีกครั้งครับพบกันเช่นเคยในช่วงสุดสัปดาห์ในสุดสัปดาห์กับ VOA นะครับเวอร์ชัน Virtual หรือว่าเสมือนจริงออนไลน์วันนี้ผมจำเริญตันสมบุญ
ผมรัตพลอ่อนสนิท
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ก็มารวมหัวกันนะครับสุมหัวกันนำเรื่องราวข่าวสารน่าสนใจรวมทั้งเรื่องราวสารคดีน่ารู้มาเล่าให้ฟังแน่นอนวันนี้นอกจากเรื่องของข่าว สำคัญสำคัญเด่นๆแล้ววันนี้มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนาฬิกาวันสิ้นโลก Doomsday Clock ปีนี้ยังอยู่ที่100 วินาทีก่อนจะถึงเที่ยงคืน แล้วก็มีข่าวดีมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับ Ivy League ของสหรัฐเนี่ยเขาเปลี่ยนนโยบายเขาพร้อมจะให้ทุนนักศึกษาไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงจากต่างชาติเรียกว่าถ้าใครได้เนี่ยก็ประหยัดเงินได้เกือบ2 ล้านต่อปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในช่วงข่าววันนี้เรามีเรื่องชีวิตจริงเลียนแบบนิยายหรือว่านิยายเป็นเรื่องของชีวิตจริง Aquaman มนุษย์น้ำเนี่ย เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคนที่รอดชีวิตจากสึนามิ ที่ตองกาเนี่ยเห็นบอกว่ามีพบแล้วอยู่ในน้ำได้ตั้ง27 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ตรุษจีนละใกล้จะมาถึง ใครมีสตังค์เหลือตรุษจีนอยากจะสนใจว่าอยากจะไปซื้อสินค้าไฮเทค gadget อะไรเดี๋ยวคุณวรางคณาจะมาแนะนำให้ฟังแต่ตอนนี้มาเริ่มกันด้วยข่าวระดับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่สำคัญก่อนวันศุกร์นี้นะครับ ประธานาธิบดีไบเดนจะพบปะจะหารือออนไลน์กับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นประเด็นสำคัญในการหารือก็แน่นอนก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับเอเชียของเราใช่ไหมคุณรัฐพลครับ
ครับหารือไปแล้วด้วยนะครับก็หารือแบบออนไลน์เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นการพบกันอย่างเป็นทางการนะระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐแล้วก็นายฟูมิโอะคิชิดะนะฮะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก่อนหน้านี้นะเคยปะกันแบบผ่านๆนะที่สกอตแลนด์ในการประชุมเรื่องภาวะอากาศโลกตอนนี้เนี่ยมาพบกันอย่างจริงจังก็หยิบหลายเรื่องนะฮะมาคุยกันแน่นอนก็เรื่องความมั่นคงในภูมิภาคคงจะปฏิเสธไม่ได้นะฮะ กับเรื่องเกาหลีเหนือนะฮะที่ ถูกอ่านเกมว่าอาจจะมีแผนกลับมาพัฒนานิวเคลียร์นะหลังจากที่ผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ย พูดที่การประชุมโพลิตบูโรเมื่อสัปดาห์นี้ว่ามีการตั้งเป้าที่จะพัฒนาโครงการศักยภาพทางทหารนะฮะนอกจากนั้นแล้วย่อมมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจีนนะฮะเพราะว่าจีนก็มีประเด็นทั้งในทะเลจีนตะวันออกซึ่งใกล้กับญี่ปุ่นแล้วก็ทะเลจีนใต้นั่นยังไม่รวมถึงไต้หวันนะครับนั่นก็เป็นประเด็นที่จะมีการพูดถึงส่วนโควิด -19 นะฮะเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวก็บอกว่าน่าจะมีการพูดถึงในเรื่องนี้ด้วยรวมถึงเรื่องความตึงเครียดในญี่ปุ่นนะฮะขอโทษในรัสเซียที่รัสเซียนั้นส่งทหารราว 100,000 คนนะไปที่พรมแดนยูเครนตอนนี้หลายฝ่ายก็จับตามองมากเพราะฉะนั้น สหรัฐและพันธมิตรอย่างญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องคุยกันเรื่องนี้นะครับ ความน่าสนใจก็คือว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็พยายามที่จะสานสัมพันธ์กับญี่ปุ่นนะตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคนก่อนแล้วล่ะ ซึ่งก็คือ นายกรัฐมนตรีที่มารับตำแหน่งก่อนหน้า นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะนายกรัฐมนตรีคนก่อนเนี่ยชื่อนายโยชิซุกะเจอแล้วโยชิฮิเดะซุกะนะฮะก็จะมีความสัมพันธ์เรื่องกับญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อที่จะสร้างความแข็งแกร่งกับพันธมิตรในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะครับ
จำชื่อไม่ได้ ใช่
นายคิชิดะคนนี้เนี่ยคุณจำเริญเป็นผู้ที่มีพื้นเพมาจากฮิโรชิมานะจุดทิ้งระเบิดปรมาณูของสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่2ก็มีการเปรยกันนะว่าอยากจะสนทนากับประธานาธิบดีไบเดนเพื่อที่จะสร้างโลกที่ปราศจากอาวุธนิวเคลียร์นะนั่นก็เป็นเรื่องราวภูมิหลังนิดนะครับที่มีส่วนนะในการหารือกันครั้งนี้กับประธานาธิบดีโจไบเดนครับ
ครับนั่นก็เป็นมุมหนึ่งนะครับในขณะที่ผู้นำสหรัฐกับญี่ปุ่นหารือกันอีกมุมหนึ่งในมหาสมุทรอินเดียเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอิหร่านรัสเซียจีนเริ่มการฝึกซ้อมทางทะเล3ฝ่าย3ประเทศโดยมีจุดมุ่งหมายจะเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเลอันนี้ตามรายงานของสื่อของทางการอิหร่าน สถานีโทรทัศน์ทางการอิหร่านบอกว่ามีเรือรบอิหร่าน11ลำเข้าร่วมแล้วก็มีเรือรบรัสเซีย3ลำซึ่งรวมทั้งเรือพิฆาตแล้วก็เรือรบจากจีนอีก2ลำรวมทั้งยังมีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เรือขนาดเล็กจากกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านเข้าร่วมซ้อมด้วย รายงานบอกว่าการซ้อมครั้งนี้ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 17,000 ตารางกิโลเมตรในมหาสมุทรอินเดียตอนเหนือ โดยปฏิบัติการฝึกซ้อมรวมถึงการฝึกการต่อสู้ในตอนกลางคืนปฏิบัติการช่วยชีวิตปฏิบัติการดับเพลิง และนับเป็นครั้งที่3แล้วตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมานะครับก็เรียกว่าแทบจะทุกปีเลยที่มีการฝึกซ้อมทางทะเลระหว่าง3ประเทศดังกล่าวนี้ ในช่วงหลังเนี่ยรัฐบาลเตหะรานพยายามจะเพิ่มความร่วมมือทางทหารกับปักกิ่งแล้วก็มอสโกมากขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดในระดับภูมิภาคกับสหรัฐ ในส่วนของรัสเซียเองนอกเหนือจากการฝึกซ้อมร่วม กับอิหร่านในมหาสมุทรอินเดียแล้วเนี่ยสื่อทางการรัสเซียได้ประกาศเรื่องการฝึกซ้อมทางทะเลในหลายพื้นที่เลยโดยมีเรือรบรัสเซียรวม140ลำเครื่องบินกว่า60ลำเข้าร่วมและจะดำเนินไปถึงเดือนกุมภาพันธ์โดยพื้นที่ที่รัสเซียจะฝึกซ้อมทางทะเลก็มีทะเลดำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมหาสมุทรแอตแลนติกทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกด้วย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครจะไปเล่นเรือยอชต์ต้องระวังหน่อยนะอาจจะถูก <laughs> ลูกกระสุนหรือลูกหลงจากเรือรบที่ฝึกซ้อมกันอยู่ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย ขยับมานิดนึงเบี่ยงมานิดนึงมหาสมุทรอินเดียเบี่ยงมาทางตะวันออกนิดหนึ่ง เมียนมา มีบริษัทธุรกิจฝรั่งเศสประกาศถอนตัวจากเมียนมาเป็นบริษัทรายล่าสุดที่ประกาศจะวางมือจากการทำธุรกิจในเมียนมาครับ
ครับผมเองนะข่าวนี้ก็คือบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสนะครับ Total Energies ก็ระบุว่า จะถอนตัวออกจากเมียนมานะครับเนื่องจากสถานการณ์ ละเมิดสิทธิมนุษยชนในเมียนมาเนี่ยย่ำแย่ลงแล้วก็ทางบริษัทเนี่ยก็ไม่หาวิธีอย่างอื่นที่จะตอบโต้หรือว่าช่วยในประเด็นดังกล่าวไม่ได้อีกก็เลยถอนการลงทุนออกมานะครับโดย Total เนี่ยจะถอนตัวจากแหล่งก๊าซยาดานาในทะเลอันดามันนะครับซึ่งเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าให้กับเมียนมาแล้วก็ไทยนะฮะแล้วก็จะถอนตัวอย่างช้าที่สุดหลังจากหมดสัญญาลงแล้ว6เดือนนะครับทางบริษัทตอนนี้เนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณ 30% นะครับในแหล่งก๊าซธรรมชาติดังกล่าว แล้วก็จะขายหุ้นเนี่ยให้กับผู้ถือหุ้นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ปัจจุบันซึ่งก็คือเป็นบริษัทเมียนมานะครับเมียนมา Oil and Gas Enterprise นะครับเรียกชื่อย่อว่า MOGE นะครับ ทั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ทราบกันนะครับว่ามีแรงกดดันจากนานาชาตินะครับให้ มีการให้บริษัทตะวันตกเนี่ยร่วมกดดันนะแล้วก็มีการใช้มาตรการลงโทษต่อรัฐบาลเมียนมามากขึ้นนะครับนับตั้งแต่เกิดการทำรัฐประหารโค่นอำนาจรัฐบาลพลเรือนของนางอองซานซูจีครับคุณจำเริญ
ครับก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจถอนธุรกิจจาก เมียนมานะครับทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังเป็น เรื่องราวที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้สร้างเครื่องมืออันหนึ่งขึ้นมาเป็นเครื่องเตือนทางสัญลักษณ์เขาเรียกว่านาฬิกาวันสิ้นโลกหรือว่า Doomsday Clock นะครับซึ่ง Doomsday Clock เนี่ย นักวิทยาศาสตร์หรือว่าหน่วยงานชื่อ Bulletin of the Atomic Scientists เนี่ยเขาได้สร้างขึ้นนะครับเมื่อ หลายสิบปีมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ว่า จะบ่งชี้ว่ามนุษยชาติเนี่ยใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดเนี่ยมากแค่ไหนจากภัยสงครามนิวเคลียร์ในสมัยโลกยุคสงครามเย็นนะครับแต่ในปีนี้เนี่ย ที่น่าสังเกตคือเข็มของนาฬิกาเนี่ยถ้าไปถึงเที่ยงคืนเนี่ยคือเป็นวันสิ้นโลก เข็มของนาฬิกาเนี่ยเคยอยู่ห่างและอยู่ใกล้จากเที่ยงคืนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่2ที่เข็มเนี่ยอยู่ห่างจากเที่ยงคืนแค่100วินาที เป็นปีที่2อย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่อตอนที่เปิดตัวเนี่ย1947เนี่ยเข็มนาฬิกาเนี่ยอยู่ก่อนเที่ยงคืนห่างจากเที่ยงคืนถึง7นาที นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์มาบอกทำไมไม่ครึ่งชั่วโมงทำไมต้องเป็น7นาที15นาทีแต่ว่า7นาทีเนี่ยเป็นการ เตือนความเสี่ยงที่มนุษยชาติอาจจะถูกทำลายจากสงครามนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียต2ปีต่อมาเข็มนี้ขยับมาเป็น3นาทีต่อก่อนเที่ยงคืน เพราะว่ามีการทดลองอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็มาเป็น2นาทีก่อนเที่ยงคืน แต่ตอนนี้ก็มีการขยับเข้าออกแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่100วินาที100วินาทีนี่ไม่ถึง2นาทีนะ ใช่ไหมฮะก่อนเที่ยงคืนก็นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ก็ตามแต่ว่า เครื่องบ่งชี้เนี่ยมันไม่ได้บ่งชี้ถึงภัยจากสงครามนิวเคลียร์มันมาจากภัยด้านอื่นที่อาจจะเป็นปัญหาต่อมนุษยชาติปัญหาสภาพแวดล้อมภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับความไม่มั่นคงในยูเครนต่างๆการสะสมนิวเคลียร์ของอิหร่านอะไรต่ออะไรเป็นต้นนั่นก็เป็นเครื่องมือในเชิงสัญลักษณ์นะครับโดยประธานกรรมการบริหารของ Bulletin of Atomic Scientists บอกว่าถึงแม้นาฬิกาวันสิ้นโลกจะเป็นสัญลักษณ์เชิงเปรียบเทียบแต่ความท้าทายที่นาฬิกานี้นำเสนอเป็นเรื่องจริงเป็นอย่างมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังไว้แล้วอย่าเครียดนะครับ แต่ว่าคุณรัฐพลข่าวหนึ่งที่อาจจะทำให้คลายเครียดลงบ้างก็เป็นเรื่องของทุนการศึกษา เพราะฉะนั้นได้ทุนการศึกษาเนี่ยหายเครียดแน่ถ้าใครได้ตอนนี้มีข่าวว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำในอเมริการะดับ
อ๋อ
Ivy League เลย Dartmouth เขามีนโยบายที่เขาจะพิจารณาให้ทุนการศึกษานักศึกษาต่างชาติด้วยคุณรัฐพลขยับให้ฟังนะ
ใช่ครับ คือนักเรียนต่างชาติเวลามาเรียนอเมริกาหรือว่าประเทศที่เป็นประเทศยุโรปประเทศตะวันตกเนี่ยมักจะห่วงว่าค่าเรียนแพงนะครับ ก็เทอมหนึ่งเนี่ยตกเรือนล้านนะฮะ แต่ล่าสุดคุณจำเริญมหาวิทยาลัยดาร์ตมัธซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัย Ivy League ก็คือเก่าแก่แหละของสหรัฐที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเขาบอกครับว่าเขาจะปรับ นโยบายการคัดนักเรียนต่างชาติมานะครับ ก็ปรับก็คือว่า มาใช้กระบวนการที่ไม่ถามเลยว่าคุณมีความสามารถในการจ่ายค่าเทอมที่นี่หรือไม่นะ ก็พูดง่ายๆภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า need blind นะ โดยระบบนี้เนี่ยถ้านำมาใช้ก็หมายความว่า ถ้าคุณ จำเป็นต้องกู้เพื่อที่จะมาจ่ายค่าเทอมในที่สุดเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยไม่คิดว่านี้เป็นจุดด้อยเพราะว่าไม่นำมาพิจารณาเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นการเปิดโอกาสแล้วก็ขยายโอกาสให้นักเรียนต่างชาติเนี่ยได้มีสิทธิ์มาเรียนที่นี่มากขึ้นนะโดยเดิมทีเนี่ยทางดัตมัธก็มีนโยบายลักษณะ need blind คือไม่สนว่าคุณจะมี กำลังทรัพย์จ่ายค่าเทอมหรือไม่เฉพาะกับนักเรียนอเมริกันเท่านั้นนะตอนนี้เนี่ยก็ ใช้นโยบายเดียวกันกับนักเรียนต่างชาติด้วย ที่เป็นอย่างนั้นนะครับทางผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็บอกกับหนังสือพิมพ์ Financial Times บอกว่า ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยคำนึงถึงความสำคัญของการผลิต global citizen หรือว่าพลเมืองโลกที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็มุมมองที่หลากหลายนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ใช้นโยบายเปิดกว้างให้กับนักเรียนต่างชาติมาเรียนเนี่ยไม่ใช่แต่จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนต่างชาติที่สมัครเข้ามาเท่านั้นนะแต่ผลองค์รวมของการเรียนการศึกษาการที่มีคนที่มีมุมมองหลากหลายนะมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันมาอยู่ที่เดียวกันเนี่ยก็จะทำให้นักเรียนอเมริกันเองด้วยจบไปที่เป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นนะสามารถที่จะปรับตัวกับโลกสมัยใหม่ได้ดีขึ้นนะฮะ ทางดัตมัธบอกว่าตอนนี้เนี่ย จำนวนนักเรียนต่างชาติเป็นสัดส่วนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะในมหาวิทยาลัยของสถาบันแห่งนี้คือจากเดิมอยู่แค่ 8% เมื่อปีคศ 2013 ตอนนี้อยู่ที่ 14% นะฮะตัว President คุณฟิลิปแฮนลอนเนี่ยบอกว่าจากที่เคยอยู่ในระดับต่ำไม่ถึง 10% เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวเลขในใจนะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยอยากจะให้นักศึกษาต่างชาติมาเรียนที่ดาร์ตมัธเท่าไหร่ ในเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่แต่ว่าจะไม่แปลกใจเลยถ้าในที่สุดแล้วเนี่ยตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 25% นะฮะหากมองไปหลายสิบปีจากนี้นะครับการปรับนโยบายลักษณะ need blind กับนักเรียนต่างชาตินี้ก็เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยอื่นเช่นกันนะครับคุณจำเริญคือมหาวิทยาลัยอย่าง Yale Harvard แล้วก็ Princeton นะสามแห่งนี้ก็เป็นอยู่ในกลุ่ม Ivy League ก็ใช้นโยบายเปิดกว้างให้กับนักเรียนต่างชาติโดยไม่ถามเรื่องความพร้อมด้านการจ่ายค่าเทอมนะนอกจากนั้นแล้วนะสถาบันชื่อดังอย่าง MIT หรือว่า Massachusetts Institute of Technology ก็ใช้นโยบาย Need Blind กับนักเรียนต่างชาติแล้วเช่นกันรวมถึง Amherst College ซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในสหรัฐครับคุณจำเริญ
ครับก็เป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าคนที่เรียนหนังสือโดยเฉพาะไปเรียนในต่างชาติเนี่ยถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับอะไรว่ายน้ำก็ว่ายแบบเมื่อไหร่จะถึงฝั่งสักทีเมื่อไหร่จะจบการศึกษาอันนี้ได้ทุนมาก็เหมือนได้ห่วงชูชีพมาช่วยให้ลอยตัวได้มีโอกาสหายใจหายคอ อ่ะมาพูดถึงเรื่องลอยตัวก็มาถึงข่าวอันนี้เป็นข่าวจริงนะแต่เป็นข่าวจริงแต่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงของข่าวนี้จะยังไงเนี่ย มีข่าวว่า ชาวตองก้าคนหนึ่ง ถูกคลื่นสึนามิเนี่ยซัดลงทะเลไป แล้วก็สามารถลอยตัวอยู่ในน้ำได้จนถึง 27 ชั่วโมง จนเขาเรียกว่าเป็นอควาแมนเลยเป็นมนุษย์น้ำ ข่าวนี้เนื้อหาว่ายังไงคุณนิติการ
ตอนนี้ผู้สร้างหนังน่าจะเอาไปทำพล็อตกันบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องราวในตองก้าก็คือชายตองก้าเนี่ยอายุ 57 ปีแถมยังมีร่างกายไม่สมบูรณ์นะคะ เขาเอาชีวิตรอดกลางทะเลอย่างที่คุณจำเริญบอกไปคือ 27 ชั่วโมงกลางทะเลได้ จากเหตุภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิด แล้วก็เกิดคลื่นยักษ์สึนามิถล่มชายฝั่งของหมู่เกาะตองกาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะ คนนี้มีชื่อว่าลิซาร่าโฟลาวค่ะเขาไม่สามารถเดินได้เป็นปกตินะคะ เขาบอกว่าเขาก็คือพิการนั่นแหละ แต่ว่าได้รับการขนานนามว่าเป็นอควาแมนแห่งตองกาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อ Broadcom Broadcasting ของตองกาถึงประสบการณ์เฉียดตายของเขากลางทะเล บอกว่าตอนแรกในเหตุการณ์มันเกิดประมาณทุ่มหนึ่งกำลังทาสีบ้านอยู่เลย แล้วน้องชายเดินมาบอกว่าสึนามิจะเข้าแล้วนะ ยังไม่ทันจะทาสีเสร็จเลยนะคะ มันไม่ทันการจริงๆ เพราะว่าคลื่นสึนามิก็ซัดเข้า แล้วก็พาตัวเขาเองและหลานสาวของเขาออกไปกลางทะเลนะคะในจังหวะที่ถูกคลื่นยักษ์หอบออกไปเนี่ยเขากับหลานสาวคือตะโกนหากันเพื่อเช็คดูว่ายังรอดอยู่ไหมแต่สักพักหนึ่งก็ไม่มีเสียงตอบรับมาจากหลานสาวของเขาแล้วนะคะ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยเขายังคงต้องต่อสู้กับหมู่คลื่นยักษ์ที่ซัดถล่มต่อเนื่องในช่วงค่ำคืนกลางทะเล จนรุ่งสางเขาพยายามจะขอความช่วยเหลือจากเรือตำรวจแต่ว่าปลายทางมองไม่เห็นอีกก็เลยสุดท้ายพยายามจะว่ายน้ำไปอย่างช้าๆภายใต้สภาวะร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เป็นระยะทาง 7.5 กิโลเมตรเพื่อไปยังเกาะตองกาตาปูและถึงฝั่งได้ในอีก 27 ชั่วโมงต่อมาก็คือประมาณ 4 ทุ่มของวันอาทิตย์เป็นเรื่องราวสุดทรหดมากเลยนะคะแต่ว่าประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องราวไวรัลนะคะที่แชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ Facebook ในตองกาขณะที่สื่อต่างชาติโดยเฉพาะสื่อฝั่งตะวันตกเนี่ยพยายามที่จะติดต่อนายโฟลาวเพื่อที่จะยืนยันว่าข่าวนี้จริงเท็จแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังติดต่อเขาไม่ได้นะคะขณะที่ความเสียหายของเกาะอาตาตาซึ่งเป็นบ้านของโฟลาวที่เขาทาสีอยู่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คืออยู่ในสภาพที่ถูกทำลายเกือบทั้งหมดจากคลื่นยักษ์สึนามิค่ะ
ว่าไปแล้วตองก้าเนี่ยก่อนหน้านี้หลายคนแม้กระทั่งผมเองเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้ยินชื่อไม่รู้จัก นะครับว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนในมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับคำพูดว่า สึนามิหรือว่าภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดเนี่ย put ตองก้า on the map ทำให้คนเนี่ยรู้จักตองก้าแต่ในอีกด้านหนึ่งก็อาจจะทำเห็นดูในข่าวเนี่ยเกาะทั้งเกาะมีหายไปเลยนะเพราะว่าถูกน้ำท่วมอะไรเลยทีเดียวเนี่ย นั้นจริงๆแล้วภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดเนี่ยจริงๆสึนามิเนี่ยมันเกิดจากแผ่นดินไหว ภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยได้คาดคิดกันแล้วก็เห็นรายงานบอกว่าคราวนี้ภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดที่ทองก้าเนี่ยมันมีแง่มุมที่มันร้ายแรงกว่า ที่เราทราบกันหรือว่าเพิ่งจะเป็นที่ทราบกัน อันนี้ต้องยกให้เป็นหน้าที่ของคุณวรางคณาลองมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรที่มันเป็นจุดหรือเป็นประเด็นที่ น่าวิตกหรือน่าสนใจหรือว่ามีความเฉพาะตัวบ้าง
ค่ะ เรียกได้ว่าภาพที่เราเห็นจากเหตุภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิดที่ตองกาเนี่ยนะคะ ก็เป็นภาพที่ เรียกได้ว่าติดตาตรึงใจไปอีกนาน เพราะว่าเราจะเห็นภาพควันขนาดใหญ่เลยนะคะโพยพุ่งมาซึ่งเป็นภาพจากดาวเทียมนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์2ท่านนะคะ ก็ได้มานั่งให้คำตอบ เกี่ยวกับลักษณะหลายๆอย่างของการระเบิดของภูเขาไฟครั้งนี้นะคะ โดยที่2คนนี้ก็เห็น ด้วยกันนะคะ ว่าการระเบิดครั้งนี้เป็นการระเบิดที่รุนแรงแล้วก็รวดเร็วนะคะ ซึ่งปกติเดียวกันเนี่ยปกติแล้วเนี่ยการระเบิดของภูเขาไฟเนี่ยมักจะระเบิดในพื้นที่กว้างแล้วก็ใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะคะ แต่ว่าการระเบิดของภูเขาไฟที่ตองกาเนี่ย เป็นการระเบิดที่เกิดขึ้นแล้วก็จบลงอย่างรวดเร็วนะคะ เรียกได้ว่าใช้เวลาประมาณแค่10นาทีเองนะคะ แต่ว่ามีแรงส่งปล่องควันจากการระเบิดเนี่ยสูงขึ้นไปถึง30กิโลเมตรด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ต่างจากการระเบิดครั้งก่อนๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าการระเบิดของภูเขาไฟฮังกาตองกาฮังกาฮาปายเนี่ยนะคะ มีความรุนแรงมากที่สุดในโลกในรอบ30ปีที่ผ่านมาเลยนะคะ เรียกได้ว่า ความสูงของเท่าฐานไอน้ำและแก๊สที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยเทียบได้กับการระเบิดของภูเขาไฟที่ฟิลิปปินส์เมื่อปีค.ศ. 1991 ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนนะคะก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกนะคะคุณจำเริญว่าการระเบิดครั้งนี้ทำไมถึงรุนแรงนะคะซึ่งนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งก็มองว่าปล่องภูเขาไฟนั้นเนี่ย ตำแหน่งมันเนี่ยค่ะอยู่ใต้ผิวน้ำประมาณ200เมตรเท่านั้นซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น sweet spot เลยนะคะหรือว่าเป็นระดับความลึกเนี่ยที่เหมาะกับการระเบิดขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้เพราะว่าการระเบิดครั้งนี้เนี่ยทำให้น้ำทะเลนะคะไหลเข้าปล่องภูเขาไฟแล้วก็ระเบิดออกมาเป็นไอน้ำได้แทบจะเรียกได้ว่าทันทีทันใดเลย และการระเบิดของไอน้ำเนี่ยค่ะก็ไปเพิ่มการขยายตัวแล้วก็เพิ่มกำลังให้การระเบิดมากยิ่งขึ้นอีกนะคะซึ่งเขาก็มองกันว่าหากปล่องภูเขาไฟอยู่ลึกกว่านี้เนี่ยแรงกดดันของน้ำทะเลก็จะไปช่วย contain หรือช่วยควบคุมไม่ให้แรงระเบิดมันระเบิดมากเท่านี้นะคะ อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะ หลายๆคนก็ประหลาดใจนะคะว่าทำไมเกิดคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ย แผ่กระจายไปทั่วมหาสมุทรแปซิฟิกเลยทั้งๆที่มันเป็นการระเบิดของภูเขาไฟลูกเดียวเท่านั้นนะคะไม่เหมือนหลายๆครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยที่เกิดสึนามิใหญ่มักจะเป็นการเกิดขึ้นต่อเนื่องหลายๆครั้งเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะคะซึ่ง นักวิทยาศาสตร์ก็มองนะคะว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะแต่ว่าทฤษฎีหนึ่งที่เขามองว่าน่าสนใจแล้วก็น่านำไปศึกษาต่อนี่ก็คือ ทฤษฎีที่ว่าอาจจะมีคลื่น shock wave นะคะหรือว่าคลื่นเสียงที่เกิดขึ้นจากคลื่นกระแทกหรือ shock wave เนี่ยเกิดขึ้นนะคะซึ่งคลื่นนี้เนี่ยเดินทางรอบโลกได้ประมาณ2รอบด้วยกันแล้วก็เมื่อคลื่นนี้เนี่ยเดินทางไปเนี่ยนะคะก็ไปเพิ่มแรงให้กับคลื่นสึนามิเนี่ยให้แพร่กระจายมากไปกว่าเป็นวงกว้างกว่าเดิมนะคะซึ่งเรียกได้ว่าคลื่นสึนามิเนี่ยกระทบทั้งประเทศนิวซีแลนด์นะคะและจนไปถึงประเทศเปรูเลยก็ว่าได้นะคะ ในเมื่อมันมีความรุนแรงขนาดนี้เนี่ยก็เกิดคำถามอีกว่าแล้วทำไมตองก้าถึงดูไม่ได้รับความเสียหายมากเท่าที่น่าจะได้รับทั้งที่เรียกได้ว่าแทบจะอยู่บนปล่องภูเขาไฟอยู่แล้วนะคะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็มองว่าเป็นปริศนาเช่นเดียวกันแต่ก็มองนะคะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าชาวตองก้าเองก็ได้รับการเตือนก่อนหน้านี้ทั้งจากปฏิกิริยาของภูเขาไฟก่อนที่จะมีการระเบิดนะคะแล้วก็เสียงระเบิดที่ดังมากเนี่ยทำให้ชาวตองก้าหลายคนรู้นะคะว่าน่าจะเกิดขึ้นสึนามิเกิดขึ้นก็เรียกได้ว่ารีบพากันหนีขึ้นไปที่สูงซะก่อนนะคะแล้วก็มีแนวปะการังแนวบึงน้ำเค็มที่ช่วยป้องกันได้พอสมควรแต่ก็อย่างที่คุณจำเริญว่านะคะก็มีพื้นที่หลายส่วนเหมือนกันที่น่าจะได้รับผลกระทบแต่ว่าอาจจะยังไม่มีรายงานมานะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือเรื่องเท่าฐานจากภูเขาไฟนะคะซึ่ง ก็พบนะคะว่ามีฤทธิ์เป็นกรดนะคะแต่ว่าไม่มีพิษซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าฐานเหล่านี้ก็ตกปกคลุมตองก้าแล้วก็ตกไปถึงแหล่งน้ำด้วยนะคะซึ่งแต่นักวิทยาศาสตร์ก็บอกนะคะว่าแน่นอนว่ามันตกไปในน้ำเนี่ยก็ทำให้น้ำมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะแล้วก็มีรสชาติเค็มขึ้นแต่เขาก็แนะนำนะคะว่ายังกินได้เพราะว่าก็ยังกินน้ำฝนที่มีฤทธิ์เป็นกรดแล้วก็เค็มนิดนึงเนี่ยก็ยังดีกว่าไปกินน้ำนิ่งที่อาจจะมีแบคทีเรียอยู่ในนั้นนะคะส่วนคำถามสุดท้ายนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นักภูเขาไฟท่านหนึ่งนะคะก็มองว่าน่าจะเกิด2เหตุการณ์นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอย่างแรกก็คือว่าภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยก็อาจจะสงบไปเป็นเวลาประมาณ 10-20 ปีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แมกมาเนี่ยก็จะค่อยๆกลับคืนเข้ามานะคะแต่อย่างที่2ก็คือแมกมาตัวใหม่เนี่ยแมกมาหรือว่าหินหลอมเหลวใหม่เนี่ยก็อาจจะเข้ามาแล้วก็ดันสูงขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพื่อทดแทนกับแมกมาเก่าที่ระเบิดออกไปซึ่งถ้าหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องอีกแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขาก็มองกันว่ารอยแตกร้าวที่เกิดขึ้นจากการระเบิดครั้งใหญ่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปลดปล่อยแก๊สส่วนหนึ่งที่ถูกอัดไว้ในนั้นเนี่ยออกไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็ทำให้การระเบิดครั้งต่อไปเขาหวังกันว่าไม่น่าจะรุนแรงเท่าครั้งนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณ <coughs> วรังคณาก็ เราก็คุยกันถึงเรื่องข่าวไปแล้วเรื่องของอควาแมนตัวจริงในชีวิตจริงไม่ใช่อยู่ในหนังไปแล้วเรื่องของทุนการศึกษาแล้วก็เรื่องของแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ของภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดตองกา ก็มาส่งท้ายวันนี้ด้วยเรื่องที่ว่าปีใหม่ก็ผ่านมาแล้วหลายคนก็ไม่ได้ซื้ออะไรผมเองไม่ได้ซื้ออะไรเพราะไม่มีตังค์นี่ตรุษจีนกำลังจะมาถึง ก็เลยจะถามคุณวรังคณาว่าถ้าเกิดตรุษจีนเนี่ยเกิดโชคดีมีคนให้แตะเอียเนี่ยมีเงินอยู่สักก้อนนึงไม่ต้องเยอะเท่าไหร่เนี่ยเห็นว่างาน Consumer Electric Show CES เนี่ยต้นปีก็ผ่านไปแล้วมันผู้สื่อข่าวก็ไปรายงานมามีแกดเจิต น่าสนใจโดนๆอยู่ในยกตัวอย่างว่าถ้าเผื่อมีเงินสักหน่อยนึงเนี่ยมีแกดเจิตอะไรน่าสนใจบ้างคุณวรังคณา
อย่างอื่นก่อนแรกดิฉันต้องถามคุณจำเริญก่อนว่าคุณจำเริญทำสวนหรือเปล่าคะถ้าทำสวนเนี่ยดิฉันก็อาจจะแนะนำรถแทรกเตอร์ขับเคลื่อนได้เองแต่ดูทรงแล้วนี่ไม่น่าจะทำสวนเท่าไหร่นะคะดิฉันก็เลยอาจจะขอแนะนำอุปกรณ์สื่อสารก่อนละกันนะคะเรียกว่าสื่อสารครบวงจรอย่างทุกวันนี้นะคะเรา จัดรายการเราก็มีทั้งกล้องใช่ไหมคะมีทั้ง ไมโครโฟนแล้วก็ ring light นะคะเพิ่มความน่าใสให้กับตัวเองแต่ตอนนี้นะคะในงาน CES เนี่ยก็มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะของ Anker เรียกได้ว่า Anker Work B600 นะคะที่เป็นกล้องไมโครโฟน speaker แล้วก็ไฟตัวเดียวกันนะคะแค่จับวางบนจอคอมพิวเตอร์ก็ทำหน้าที่ให้เราได้หมดตัวนี้อาจจะเหมาะกับคุณจำเริญนะคะ อย่างดิฉันเองนะคะบ้านอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีก็จะมี เราเตอร์ใหม่นะคะหรือว่าเราเตอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สายเนี่ยนะคะของบริษัท TP-Link นะคะที่เรียกได้ว่า ตัวเสามันนะคะเป็น robotic antenna คือเป็นเสาหุ่นยนต์ที่เรียกได้ว่าจะพยายามไปจับหาอินเทอร์เน็ตคลื่น Wi-Fi สัญญาณที่แรงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดช่วยให้อินเทอร์เน็ตเร็วขึ้นนะคะ ส่วนคนที่สนใจอุปกรณ์แล็ปท็อปทั่วไปนะคะก็มีแล็ปท็อปของ ASUS นะคะที่เปิดตัว ZenBook เป็น ZenBook 17 Fold นะคะเรียกได้ว่าเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปหรือ Personal Computer นะคะที่สามารถพับได้ซึ่งคอมพิวเตอร์จริงๆมันก็พับแล็ปท็อปมันก็พับได้อยู่แล้วนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยให้นึกถึงภาพประมาณเหมือนจอคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะคะใหญ่ๆเนี่ยค่ะสามารถพับครึ่งได้นะคะแล้วก็มาต่อกับคีย์บอร์ดนะคะก็อาจจะเหมาะกับ ผู้ที่ต้องการใช้จอคอมขนาดใหญ่ๆนะคะแต่ตัวหนึ่งที่ฉันว่าน่าจะเป็นตัวฮิตนะคะสำหรับปีนี้เนี่ยก็คือว่ากล้อง Air Selfie ค่ะซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยนะคะก็เรียกง่ายๆก็คือเป็นโดรนตัวเล็กๆนั่นเองที่มีกล้องอยู่แต่ไม่ใช่เป็นโดรนสำหรับการใช้ในงานหรูหราอะไรนะคะเป็นการใช้ในการถ่ายรูปเราเองกับเพื่อนซึ่งกล้องตัวนี้นะคะเป็นกล้องขนาดเล็กแล้วก็เบานะคะเราสามารถบินถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งได้ด้วยความละเอียดสูงด้วย เรียกได้ว่าสามารถเลือกเฟรมให้เรานะคะถ่ายเซลฟี่ให้เราแล้วก็ยังบินลงมาอยู่ในฝ่ามือเราไล่หลังจากเสร็จงานอีกด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะหากใครต้องการ ผู้ช่วยงานในบ้านนะคะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะงานบ้านเยอะเกินไปแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้นะคะก็มีบริษัทหุ่นยนต์ผลิตหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า Retriever นะคะคล้ายๆกับสุนัขพันธุ์ Golden Retriever นะคะเป็นหุ่นยนต์ประจำบ้านที่สำหรับคนที่ต้องการช่วยความช่วยเหลือนะคะหุ่นยนต์ขนาดเล็กเนี่ยค่ะก็ถูกออกแบบมาให้สำหรับถือสิ่งของนะคะเราสามารถ retrieve นะคะตามชื่อเลยหรือว่าไปค้นหาไปกู้คืนสิ่งของได้โดยที่ผู้ใช้ก็สามารถ ใช้ควบคุมในการใช้เสียงหรือว่าตั้งโปรแกรมไว้ได้นะคะแล้วก็เขาก็โฆษณานะคะว่าหุ่นยนต์ Retriever ตัวนี้เนี่ยเป็นมืออีกคู่หนึ่งที่จะคอยช่วยเหลือและลดภาระงานในบ้านลงค่ะ
ตัวสุดท้ายนี่โดนใจมากเพราะว่าต้องการหุ่นยนต์มาเก็บของเพราะว่าที่บ้านรกมากเลย <laughs> น่าจะเป็นระเบียบมากขึ้นครับก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับใครพอมีสตังค์เหลือหรือใครได้โชคดีได้แตะเอียมาสำหรับตรุษจีนนี้ก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับสุดสัปดาห์กับ VOA ก็ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆก็คงจะต้องกลับมาพบกันใหม่ในวัน เสาร์หน้านะครับวันนี้ก็ในนามของทีมงาน VOA ภาคภาษาไทยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ